สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เมื่อคืนนี้จังหวัดบึงกาฬที่ตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนี่ฝนตกมาอย่างแรงนะครับ ประมาณสามทุ่มกว่า เช้าวันนี้สภาพดินก็อยู่ในลักษณะชุ่มพอเหมาะนะครับ วันนี้เราก็จะเอาจุลินทรีย์ผงนะครับ เอามาใช้หว่านตามใต้ทรงพุ่มนี้ ขั้นตอนแรกเราก็จะโรยตามรอบโคนต้นนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเน่าคอดินนะครับ หรือว่าป้องกัน โรคโคนเน่านั่นเองนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็จะทำการหว่านจุลินทรีย์ผงไปนะครับ จุลินทรีย์ผงขณะนี้รู้สึกว่าจะมีลักษณะอุ่นๆ นั่นก็คือเชื้อเขาเดินดีมากนะครับ เราก็จะเอามาหว่านหว่านไว้ตามทรงพุ่ม เพื่อที่จะทำการ สร้างจำนวนประชากรของจุลินทรีย์ให้เต็มพื้นที่นะครับ จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ ความชื้นพอเหมาะความชุ่มพอเหมาะและก็เป็นฝนใหม่ของปีนะครับ เราก็จะส่งเสริมระบบรากนี้นะครับ เมื่อระบบรากของเขาดีดินของเขาดีการดูดอาหารการลำเลียงอาหารก็จะขึ้นสู่ใบได้อย่างเป็นอิสระ สภาพใบของเขาต่อไปนี้นะครับ ก็ขณะนี้ถือว่าใบชุดที่หนึ่งของปีนี้เขา งอกมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ถือว่าใบชุดที่หนึ่งนั้นเขียวแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการออกใบชุดที่สองหรือว่าออกยอดชุดที่สองนั่นเอง การที่ชุดที่สองเขาจะ งอกออกมานั้น ลักษณะการใช้จุลินทรีย์ผงนี่ถือว่าเป็นการกระตุ้นระบบราก เป็นการส่งเสริมการทำงานของ ใบชุดนี้ต่อไป ปีนี้เราต้องการที่จะเห็นยอดอ่อนออกมา ประมาณสักสามชุดใบก่อนที่จะออกดอกในเดือนธันวาคม ต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองอายุห้าปีเต็มนะครับ เรา ดำเนินการปลูกมา ช่วงหนึ่งปีนี้นะครับเขาออกดอกมาประมาณ สองสาม ช่อแล้วเขาก็บานบานแล้วก็ร่วงในช่วงที่ฝนตกออกมานั่นคือทุเรียนสาวปีแรกนะครับแต่ว่าปีนี้เรามั่นหมายว่าเราจะสะสมความสมบูรณ์เต็มที่ส่งเสริมเต็มที่ตามขั้นตอน ได้อีกสักสองชุดไปนะครับน่าจะออกดอก ในเดือนธันวานะครับ เราก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับตอนนี้นะครับสภาพบรรยากาศหรือว่าความชื้นสัมผัส บนอากาศถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับไม่มีความแห้งแล้งจนเกินไปนะครับสภาพแบบนี้แหละคือสภาพที่ทุเรียนเขาต้องการ อาอากาศที่ร้อนและก็ชื้นคำว่าร้อนนี่ก็หมายถึงว่าฤดู ร้อนนะครับแล้วก็ชื้นนี่ก็คือมีไอฝนหรือว่าพายุฝนเริ่มเข้ามาสู่แผ่นดินแถวๆนี้แล้วก็จะทำให้สภาพ ที่ทุเรียนเขาชอบเนี่ย สปีดไปตาม จังหวะเวลาของเขาโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ